ทุกวัน เออ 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 เออ
สวัสดีครับ คนหมักหนังกลางแปลงนะครับมื้อนี้เฮากะ ตามนันทวันภาพยนตร์นะครับ ในวันที่ฝนตกครับ ฝนตกฟ้ามืด แต่ นันทวันกะ สายปกติครับมื้อนี้ เฮาไปสาย ตามมาเลยครับสำหรับคนหมักหนังกลางแปลงครับฝนตกกับบ่แม่นอุปสรรคครับ บ่แม่นปัญหาเนาะ เมื่อกี้รถแซงมามันสิฟ้าไปใสครับ <laughs> แซงมาแบบโอ้โห ป้านว่าพายุอโลด คานี่ <laughs> ด่าเลยครับ พิกัดกับมือนี้เนาะครับเนาะบ้านตาหยวกครับ ตำบลทุ่งหลวง อำเภอ สุวรรณภูมิจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดครับ กับมีนันทวันภาพยนตร์เนาะครับ หน่วย ดี เก้าห้าห้าดีเจนุครับดีเจนุ มื้อนี้เนาะเฮากับบ่ได้ตั้ง จี พี เอส ดอกเพราะว่าเฮาหูจักดีครับบ้านตาหยวกครับเฮาหูจักดีเฮาก็เลยบ่ตั้ง จี พี เอส ตั้ง จี พี เอส มันหลอกตลอดครับหลอกเลยไปตลอดครับเลยไปมั่วมันมั่วครับมันหลอกผม จี พี เอส ครับ มื้อนี้ครับฝนตกฟ้ามืดมั่วดินเลยครับ แต่ว่าทีมงานนันทวันเพิ่นก็ทำงานนั่นแหละครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็สี่โมงแลงนะครับสี่โมงแลง ผมก็กำลังเดินทางครับ จริงๆก็คิดว่า คิดว่างานเขายกเลิกเนาะเพราะว่าเห็นฝนตกหนักนะครับฝนตกมืดมือมืดคืนเลย ผมก็นอนตื่นสวย <laughs> ผมนอนตื่นประมาณเอ่อ เก้าโมงเช้าครับหรือสามโมงเช้าภาษาอีสานบ้านเฮา ผมก็เก็บของออกจากหอพักนะครับเนาะเพราะว่าผมย้ายห้องพักนะครับ เปลี่ยนหม่องทำงานใหม่เนาะผมก็มาถึงบ้านก็เที่ยงกลัวๆบ่ายๆอ่ะไฟก็ดับอีกนะครับ ไฟก็ดับเฮ็ดจังไดเนาะบ้านนี้ สิเจ้าโทรหาผู้ใดสิ อ่าเล่นเฟซก็บ่ได้เด้ครับไฟดับนะครับมันมานำสัญญาณโทรศัพท์เนาะ ก็เลยบ่ฮู้ว่างานยกเลิกหรือบ่ยกเลิกก็ใจเย็นนะครับว่าเอ๊ะเขาน่าสิยกเลิกแล้วว่าฝนก็ตก มาฮู้อีกเทื่อนึงเห็นดีเจหนุเพิ่นไลฟ์สดครับ บ่ได้ยกเลิกครับ ห้วย สิอยู่ตัวข่อย อาบน้ำแต่งโต้แล้วครับผม ออกจากบ้านมากอะ สามโมงครึ่งกว่าๆเนาะบ่ายสามกว่าๆครับบ่ายสามโมงแรงครับ กะ ลุยครับลุย เพื่อ เอฟ ซี นันทวันนะครับเนาะ นันทวันภาพยนตร์ฝนตกฟ้าห้องฟ้าหัว เอาก็ไปตัว นะครับถ้าบ่ใกล้เนาะ เดี๋ยวไปถึงถึงหน้างาน ผมก็สิ เอ่อ ถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ตอนนี้ครับรถก่อนมันอันตรายครับถนนลื่นน้ำ เดี๋ยวพอกันหน้างานครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็นันทวันภาพยนตร์เนาะก็เดินทางมาหอด หอดหน้างานแล้วครับเนาะก็ฝนตกนะครับแต่ว่าทีมงานเพิ่นก็ บ่ย่านฝนครับ บ่ย่านฝนเพิ่นก็กำลังติดตั้งอุปกรณ์ครับ ติดตั้งอุปกรณ์ ครับ ก็นี้เลยครับมื้อนี้ก็ ดี ห้าห้าเก้านะครับ ดี ห้าห้าเก้าเนาะ นันทวันภาพยนตร์ครับ เพิ่นก็กำลังตั้ง อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ผมก็มาหอดหน้างานแล้วนะครับฝนก็ เชอะแฉะเป็นจังไดเนาะเป็นหนทางเนาะครับเนาะเป็นเป็นในถนน ฝนบ่ตกแล้ว นะครับ ก็มื้อนี้ก็ หน่วยดีห้าห้าเก้าเนาะครับเนาะ เอเจหนุ่มผมก็มาหอดหน้างานแล้วก็ถ่ายให้ชมกันว่า ทีมงานเพิ่นกำลังอ่าลงอุปกรณ์เนาะซุปเปอร์บิ๊ก
วัยรุ่นทุกวันแต่งตัวเซ็กซี่วัยรุ่นทุกวันเอ้ยแต่งตัวเซ็กซี่รูปดีร่างดีเซ็กซี่จังเลย สวยรูปสวยร่างน่ารักตามเชย
อ้าวไม่ไม่ยอมให้ลูกออกอ้วน
น่ารักตามเชย
เอ๊ะก็
รักเลย
ลอตเตอรี่
แม่สาว
ทำแบบไฮดรอลิกเลยไม่ต้องใช้คน
สวัสดีครับ
ผมสั้นเงาสลวยหน่วยตาคม
คลิปนี้ภาษาอีสาน <laughs> คลิปนี้ภาษาอีสาน
ว้าวลูด ต้องอายดอก เอาเลย
กับทีมงานเพิ่นกำลังติดตั้งกำลังลงอุปกรณ์ครับ ฝนตกเพิ่นกบยานนะครับก็สู้ฝน
ไม่ได้ในตาสุขใสโอ้แม่สาวมัธยม
ต้องโอ้โห
ยังไม่โตก็สวยนะ
โน่ แต่เอามุกลิงเสียตีนเลย
น่ารักน่าชมยังไม่โตก็สวยนะ
โอ้ ยยับเด้อยับ
น่ารักน่าชมอยากให้สาวมัธยมมาชม
จำโอ้ยจำ
จัง
ตอนรับลงไหมเนาะ
ทำยังไงจะได้หนอมาเคลียร์คลอร่างกายทำยังไงจะได้หนอมาเคลียร์คลอร่างกายอยาก
พออุ่นอุ่นอุ่นอย่างน้อยก็อุ่น
สามวัย ทำ แต่
อย่างน้อยก็อุ่นหน่อย
มหนึ่งมสอง เออ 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 เออ
ไม่เอาอันนี้มาก่อน
เออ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 
ใส่กระดานน้ำหอม
ไหนอันนี้ขึ้นบอก
นี่หูนี่หูแล้วทำไม
มหนึ่งมสองรองเธอแต่กระหม่อม
เออ
นี่จะพลามาไอ้
มหนึ่งมสองรองเธอแต่ ตรู ต้มกระเด็นสนุก
เอ้ยชิดให้น้องชิดให้น้องชิดให้นะ
เปียกเอาไกลกระหมดยังเบิกปาก เปียกเอาไกลกระบดปากมันจะกระใจกระใจเพราะปากเจอไตในเธอระมิดเธอระมีโล ดักจุดเต้าโรงเรียนเธอเออีเออีดักจุดเต้าโรงเรียนเธอเออีเออีพอตยกทะเลมามีเต้นเช็คลังกูดกริก ตำรับตำรานี่โกนงาลังพลิกตำรับเปยตำราโกนงาลังพลิกเนียงเธอกูดรวยรวยกันตึบมุกกันตึบกรอยโยย สลายรูปนกเม อายุเนียงนกใจ สลายรูปนกเม อายุเนียงนกใจแต่กูดเนียงแอนท้ายกรอยมันได้กระนาเธอโอ้ยเนียงนอนนี้ บอกปัญญามอไซกูตรุลังสัมปรีปัญญามอตไซ กูตรุลังสัมปรีสรุลอายัดโอยบะเลเนียงโอนกมีมัธยม ใหญ่จริงๆสาวเอ้ยเออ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  ใหญ่ๆกันจริงๆนะเด็กหญิงมัธยม ใหญ่ๆเอ้ยจริงๆเด็กหญิงมัธยมรูปร่างไม่ปาก
ครับช่องหนัง อ่าช่องคนมักหนังกลางแปลงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปถัดไปครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ผมในเด้อครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับ กดติดตามให้เด้อครับ กดกระดิ่งนำครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กลุ่มเดียวกันยามมีสุขร่วมสุขยามทุกข์ด้วยเธอช่วยกัน มีอะไรก็มามา มามา มาฟังคำโค